เข้ามา
ยังบาดนี้ พ่อลืมชวนเขามาในเพื่อนเห็นน้ำร้อนรอบมันจะยากแท้วะ เออยังได้บาดนี้เขาบอกกันได้จะครับนี่
อัน น้องนิ้งกับน้องนิ่มเพิ่นก็บ่มีหยัง วางไหนนี่เนาะวันวันวันที่แปดเนาะวันที่แปดวันแม่เพิ่นก็ นับถือสบุญน่ะเป็นแม่เนาะ
โอ
มีหยังกับเจ้าแลน้เจ้าเต้นให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ
โดย
ทำบ่ได้ซุมเจ้าสองคนนี่ก็ สุข่อยก็บ่มีมื้อนี้วันนี้สบุญ เรื่องผู้อื่นเพิ่นจะเป็นอะไรก็อย่าเฮาฮู้แต่ว่าสำหรับของเฮาเนาะ
โดย
บุญคุณก็คือบุญคุณ
โดย
เออนั่งเลยนั่งนั่งลง
ถึงนานสำใดก็คือบุญคุณ
นั่งลง
ถ้าบ่ได้ย้อนเจ้าเฮาก็บ่ได้
ไปใช้หน้านี้
บ่จักฝนบ่จักแดดจักกาบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
เบิ่งนี้
เจ้าเต้นเจ้าแหลนนำ
อืม
ให้ครอบครัวสุขข่อยสุขข่อยก็บ่มีหยังมี มีขันหากับน้ำหอมหลอดหนึง อยากขอสมบัติสมมาเจ้าแหละ
ไม่ต้องสาชีเนี่ย
เนาะ
ครั้งแรกก็สั่งเรื่องมากเลย
อ้าเตอ
โอ้ย
ก็จะแบบจะพาลูกมาสมบัติสมมาเจ้านี่แหละแบบอันเจ้าก็มีพระคุณผู้หนึ่งคือกันตอบแทน
ตอบแทนไปสั้นดอกเออ
แล้วก็แบบคือน้องนิ้งน้องนิ่งก็นับถือเจ้าแบบเป็นแม่คนหนึงแม่อยู่หวานเจ้าก็ จักสิว่าได้หักก็บอกเป็น แบบแบบแม่แหละแบบนั้นแหละแบบว่า
เออแบบนั้นเลย
คือวันที่วันที่แปดผ่านมานี่เป็นวันแม่ยิ่งแม่นบ่
โดย
เออได้นับถือเฮาเออซ้ำเอื้อยซ้ำซ้ำแม่
เออ ก็เลย ตอบแทน
กันผู้เพิ่นอยู่ลึกอยู่ใกล้เพิ่นสร้างเฮือนให้ครอบครัวแม่น้องนิ้งถ้ามีโอกาสก็จะขอกราบตีนเพิ่นคือกันถ้ามีโอกาส
อ่าเนาะขันนี่เรียกว่าขันทั้งเฮาแล้วก็ทั้งผู้รักผู้ใหญ่ที่ได้ช่วยทั้งกันเลยเด้อแม่น้องเองเด้อ
แม่น แม่น
เด้อเว้ยแล้วเฮาก็สิฮับเนาะทั้งเบิดน้ำกันเลย
ทั้งเบิดนั่นแหละ แต่เขาเป็นตัวแทนครับ
เฮาเป็นตัวแทนทั้งพ่อ บาดนี้ลูกสาวข่อยบ่ยอมกลับบาดนี้
เฮ้ยลูก เจ้าสิอยู่น้ำมือนิ่มมือนิ่งบ่
โอ้สบายดีป้าลุงนะลูกสบายดีป้าลุง
สบายดีเด้อ เออ บ่ลูก
เห็นยังนี่นะ
เออเอาเอาเอาให้ก้มลงกันแท้
บ่ยอมเมื่อบาดนี้
เจ้าสินอนน้ำมือนิ่มมือนิ่งบ่
จะสินอนห้องได้ลูก ขอนอนน้ำเบื่อยเด้อแล้วมื้ออื่นแม่สิมาเอาเด้อ
ป้าป้ากับแม่สิเมื่อก่อนเด้อ เด้อลูกเด้อ เออ
โอ้ย
เออเบิ่งในหินทรายอยู่เข้าตาได้ เมื่อบ่ซะ
เออ ตั้งหุ่นนะตั้งไว้หุ่นเดี๋ยวน้องเห็นหน้าไหมน้องสิดิผัวเอาน้ำมาชูกินนะผัวสบายดี
เมื่อบ่ เมื่อลูก
ติบข้าวมาตั้งมียังกินนี่นะเฮ้ย
แม่แกงหน่อไม้
โอ้ ตั้งติบข้าวไว้แต่อุ่นใจดี <laughs> บ่ ลูกสาวข่อยก็บ่ยอมกลับบาทนี่มาดินพี่ เออ
<laughs> เล่นมาแต่มึง
มาช่วงเพิ่นพักเนาะวันวันพัดวันพักโดด เสียงเพลงข่อยพี่น้องเอ้ย
เด็ดดอกไม้แล้วทิ่มเกลือนอยู่
อืม ป้าให้จะได้ดุ โอ้
เออใช่ใช่ไหม
อ้าว
โอ้เข้าใจฟี
ของไทยน่ะ
สีเฮือนสีซานเนาะเบิ่งหนึ่งรอบๆก่อนพี่น้องเลย นะกลับทักทายสบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิเมื่อน้องพิงมาก็ดิดน้ำเอ้ยนิ่มก่อน
ฮะ
เนาะ
ของไทย
และเฮือนซานของเราเฮือนน้องแม่น้องนิงเนาะ ก็เป็นได้ มีขวบมะเขือให้พี่น้องเลย อืม คือบ่ปิดไปขายนิ่ม เบิ่งในว่าต้องมี
ละเออมะเขือป่ะ
แมน
พอดีงามเนาะ
แมนเพิ่นว่าน่ะ
หน่อไม้นะแม่นี่แกงหน่อไม้เนี่ย
เพิ่นบ่ซื้อบ่นะ แม่ฮะ อีหยัง
มะเขือต้นไหน
โอ้ตกใจว่าวงก็เล่น <laughs> ว่าเอ้ยบุญว่ะ
น่ะมีแต่หมากใหญ่พอ
อ่า บัดนี้หันกะกะอันใดมีพักวิญญาจะมาขอกินได้บาดนี้ อื
งามคักเนาะ
ม งามงาม
ดินอยู่ในบางนี่มันบัดนี้
นี่ผักข่าแล้วก็สิด้อยก็ไอ้นั่นหันงัวดึงเบานิ่มนะ งัวจ้องบ่นะ โอ้คือคือหัวที่อยู่คือจ้องได้เนาะ มันหมุนเข้าทางใด ป้าบุเลยหมากมันนะ อืม แบบนั้นแล้วเอาสลามเอายังมาอืบข้าวคัก แล้วก็ได้บวบได้แกงหน่อไม้นี่ นี่ ทับมันเลยนี่ เครือขาวเครือหวาน เคลียร์ ขนาดละเอาสังกะสีกั้นยังงัวยังรอดคอเขามาได้เนาะ อืม อ่ะวัดนี้ไปพี่น้องเอ้ย มาพี่ก็ พออยู่ บาทนี้ อ่ะผ่าผ่ายางปอกไว้คือหยัง โอ้รอสร้าง โอ้ยเพิ่นยังบ่ได้เมื่อบ่ อืม แล้วผักบ้งกินกับแกงหน่อไม้ ว้าลูกสาวข่อยบ่ได้ต้นไม้ป้าบาดนี้
พอแล้วลูก
โอ้เชื่อเลยบาดนี้ อืม อ่ะป่ะเนาะ มึงเลาะรอบๆก่อน ยังเลาะรอบยังบ่เบิดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลำซานเพิ่น ยังก็ซ้ำยังบาดนี้ ฮะ อันนั้นมะเขืออันก็บ่เอาไปขายนะแม่น้องหนิง
อะไรเกาะ มันยังออกบ่หลาย
ป้า มะเขือเละ
เลยมันยังออกบ่หลาย ออกหลายจะสิไปขายนำ
โอ้ มะเขือน้อยๆกินกับป่นคักได้นี่
เลย
บักเลนจังหน่อยก็บ่ได้ซื้อได้บักเลนนี่เนาะ
เครื่องมันเออกระแตกเลย เลย อันนี้กระแตกออกไปนอกเลย
อืม
น้องงัวสิเห็นเลยนี่ เครื่องบวบ เครื่องน้องบวบ
โอ้ <laughs> ในของป้านะ ป้าสิให้เจ้าได้ลูก ป้าบ่อยมาลอกบาทนี่
พยาแล้วเราอยู่
สะบงเลยนิ่ม อยู่
มันก็อยู่แล้วว่าโบ
เออ
ว่าแมงอยู่แถวนี้วะ
มาบ่งนะบ่งนะบ่งนี่ใช่
ในเพนของเออก็เลยสิไว้ในเพน
ฮะ
ไม้ในเพน
คิดว่ายายเพชรมาเฮ็ดคือว่ายายเพชร
ไม้ในเพนเห็ด
โอ้
อันนั้นมีแตะหมากน่ะงัวจองเบิด
บ่แม่ บ่แม่นมาแล้วล่ะมาเจ้าแล้วมาอยู่พี่เด้
มีแตะหมากใบมันงัวกินหมดเลย
อืม
ผมจองกัน หมากซี่ขยะอยู่นี่ฮะ
เอาอันนั้นกืบเอาอืบหรือยังนั่นเนาะ
เออมันก็บ่อยู่
อืม เออ มะเขือขาว
เอาหมอไปส่งมันเมตาอยู่พุ่นเมื่อวานก็ปิดไปให้เพิ่น นี่ในมือจานน้ำชาย
อืม มะเขือมะเขืออิดมะเขือแหล่หน่อยเนาะ
อันเพิ่นเห็นมัดคล้ายมันหาพันหัน สี่หมากเนาะ
อืม
ขาย เออขายเลย
คล้ายนะขนมันเด้
จะไปล่างมันนี่
อืม
ล้างมือล้างแขน
เป็นโรคคักอยู่ดิอันนี้
ดู
แล้วก็ตัวนี้ออกหันกับปลูกผักต่อบัดนี้
เลย
นานผักหอมไม่ได้ปลูกต่อเลยบ่
ถ้าสิยายไปปลูก
อ
ผักือ่ะเขาเด็ดเบิดแล้วไปปลูก
ม
ไปเด้อ มักเพชรก็ออกมาพี่เพราะว่ามันอยู่นี่มันงำ ว่าละ
อืม
น่ะ นี่ในเพ่นบ่ได้อยู่ซื่อๆนะ
<laughs>
บดหักกกมะเขือนี่ก็หักเบิดน่ะ
มาแล้วบ่
แม่นเออแม่นแหละ
อืมบ่อย่าเพชรเนาะเราเฮ้อหรอเรามาหึงไรอะไรยินแพงนะเนาะ
มา มาจะเพ่น
ว่ามันมาแล้วได้ว่าอยู่มันมาอยู่กับเจ้าได้เกลืออยู่
เกลือกับบุกินข้าวกินแต่อาหาร
อืม
ข้าวกับบุกิน
เดี๋ยว พิษยังหลายแท้น่ะ
เอาพี่หาสุดเจ้าเนี่ย
ป้าโถพอได้ปิดให้เฮาหัน ตัวไปกระซ้ำ
จงไว้เออเป็นไทย
ไปล้างไปลูกไปไปล้างไปแล้วอุ้มน้องนะฮะ
จงไว้โอเค
อืม จงไปเฮ็ดแนวน้ำ
นี่เห็นแนวสบุนเลี้ยงอะไรนี่
อืม
นี่นี่ ไม่เห็นแนวเลี้ยงเลย
นี่จะมาปิดจะปิด
ญาติมงก็เล่นเหรอ บ่มีบ่
มือซื่นมือบ้านไปเก็บบ่งเลยในบักอะไรนี่
ไปเก็บบ้อง เอาว่ายังเป็นตาญาติ
กระซ้ำมาเต็มไอ้แดกๆบ่งอันนี้
เออเก็บรักแร้ใครอยู่เก็บบ้อง
เอ้า โต๊ะบางโต๊ะก็เป็นบ่งอยู่
เอาเก็บมาเฮ็ดหยัง
ไปขาย
ไปขาย
โดย เดี๋ยวมากินก็ได้
อ๋อ อุ้ย แกว่าก็ยังเห็นแต่ทั้งเนื้อแล้วว่าเขาเอาเตียงมันทายบ่งเขียวๆนะ
แม่ อันตอนเขาเก็บมันไตนะมันนี่หนังเสือนี่
เฮ้ยนี่ก็ไปเก็บบ่
เก็บกันเบิด เขาให้เก็บหลายๆกู
อุ้ย คนเป็นแต่ย่านบ่งกดบ่ย่านเนาะ
หัดเก็บบุกินนะนี่
เออเขาก็เขาก็บ่กิน
กินเมื่อไหร่กินแล้วก็เต็มกระโต
ขี้เดียด
เขากินหนังหื่นขึ้นเต็มโตเลย
เออ
กินแล้วก็เป็นตุ่ม
แล้วก็ว่าอะไรเนาะ
ที่ไปขายไปใช้ทุ่งยาง
เก็บบ่ต้องให้เขาเบิดเด้อไว้กินน้ำพอบ
กินกับผมไปดอก
อืม
จะบอกว่าแดงมือบ่เตียง มาแล้วมามือนะบ่ได้ยังไงล่ะ
เลื่อนมาเตียงต้นมะเขือแล้วบักลายนึง
นี่ แล้วก็บอกของเฮาเลยซะ
อ๋อทำอะไรทำอะไรไปไปไปทำอะไรนั่นกับในทางยางเบิดได้ทำมามีกะ
ไม่เท่าไม่ตู้เด้
โอปฏิเสธ ของฟรีเนาะนิ่งเนาะ เออ เป็นดินงามได้ปลูกอย่างก็งามนี่ ได้มะเขือเทศกะ มีผักหอมรวมอย่างนี้ อ่ะเนาะ เปิดสบายอยู่ว่าก๊อกน้ำนี่ อืมเปิดไว้บ้านเบิดเปิดไว้รถ เฮาบ่ฮู้ว่าไฟมันสิดับตอนใด
ตากเครื่องเต้น
อืม
เอาหน่อไม้มา ขายเออมาขายว่ามาปลูก
ทำไมอ่ะ
หน่อไม้ซุ่ม
โอ้ นี่ตู้กับข้าวแล้ว
มันสิจางๆวะ
อันนี้เฮ็ดหยังนี่น่ะ
ตากมันตกน้ำมันตากแห้งมันเหลือใส่น้ำกระปุก
อืมเบิดบ่กับปุ่นมื้อน่ะ
ยัง
บ่ได้เบิดบ่ ปา
น้ำมันก็ยัง
อืม เอาเมื่อเอาเมื่อรถบ่ได้กินเลยเฮามื้อน่ะให้เพื่อนในมาเอามากินเลย
พอน้องนิ้งหาให้จะคือบอกกับพุ่นให้ชาบุญมา
ฮะ
จะคือบอกกับพุ่นให้เล่าว่ะ
แสดงเราบ่เห็น
พอน้องนิ้งอ่ะเราบ่เห็น โอ้ยว่ะ
บอกลายหนึง มา
กระปุ่นก็บอกให้เราเนี่ย
บาทนี่ เนาะมาคลิปสองให้พี่น้องเลย
แมงจุกจีหันอยู่พู
อืม
อยู่ตู้เย็นพู แมงจุกจี
อืมเบ้าใช่อยู่ตัวเย็นพุ่นเนาะ
<laughs> เอามาพี่ยามันเน่า เขาก็เลยขัวขวด
ว้าถ้ากินปลาแดก หอมกุ้ม
ซิม
อืมชิมรสชิมรส
ขอซิมคือจาง
บอสเชื่อสิมือเจ้าอยู่ดอก
เอา มันอยากจาง
ไปเล่นน้ำบ่ลูกไป ไม่ใช่
ใส่ยังวะ
กูอยากเมื่อดินต้นไม้ป่าได้ป้าเฉยมาหาบาทนี่
ใส่ยังวะจางใส่เกลือบ่ใส่เกลือเนาะ
จัง
ใส่ แสดงพอแหละปลาแดกพอแหละ
อยู่นี่ก็พออยู่แล้วนี่ โอ้ปะขะ
โดย
อื ยังนี่ โอ้นุ้ย
นุ้ย น้องนิ่มจะกินนุ้ยว่ะซื้อมาไว้
เฮ็ดจังไดต้มอ่ะ
แช่ก่อนเข้ามา
แช่ก่อนบ่
โดยเข้ามาเข้ามาเขานี่แหละ
โอ้เฮาต้มโลดเฮาละต้มเลยล่ะบ่สุก
มาเข้ามาเขานี่แหละ
เฮาอันดาเฮากันเคยอยากพัดอันพัดใส่ไข่ได้พัดมักโคโรนีนะใส่มะเขือเทศแซ่บได้แต่ว่าเฮาพัดเฮาไปพัดเลยเฮาบ่ได้อันว่าไอ้แซ่
เขาก็ต้อง มันแข็ง ต้องมาขึ้นหนึ่งก่อน
ปาดเด้อ
แข็งอะไรแข็งกว่าเม็ดเข่าอีก
มาตมาคืนนึงสิบุญให้เช็ดตอนเช้าต้องมากลางคืน
โดย คือเป็นเงื่อนบุญนี่เขามากลางคืนถึงมื้อเช้าแหละสมมติก็คือเป็นเงื่อนดอกเงื่อนดีเขามากลางคืนถึงมื้อเช้าเขาเสียให้แขกกินหันนี้เขาก็ต้องมาเฮาเฮ็ดกินเองคือกัน
อืม
ค่ะว่าเขาสิกินตอนแรกเขาก็ต้องมากลางเว้น
เฮาเคยเมื่อเอาเมื่อเฮ็ดเทื่อนึงเดี๋ยวมันบ่สุกเดี๋ยวเฮายาเลย
ทำให้เขาสิกินตอนเช้าอันนี้เขาก็ต้องมากลางคืนก็สิกินกลางคืนเขาก็ต้องมากลางเว้นแบบสิ
โอเคเดี๋ยวเฮาสิซื้อเมื่อผัดใส่ใส่ไข่ ผัดใส่มักผัดมันเป็นเอิ้นผัดมักโคโรนีอะ ป้าโตถุงบักใหญ่บาดนี่ มาหาเขาจะว่าอยากมาหาเรื่อยได้บัดนี้ มะเขือเบิดมาอีกแล้วบัดนี้
มาแล้วนะ
<laughs>
ไม่กินฮอด
โอ้โดนๆมาเถอะนึงยังกินหอดกันเนาะนิ่มเนาะ เดือนหนึงเธอนึงวะนี่
ม่วงซุกมาดูได้สบุน
ม่วงชุกมาแล้วดุ
เลยพอได้ตอด
ขี่สิ ขี่เหี้ยแพงนะเนาะ
ปีนี้หมักเงี้ยหมักไผ่ต้องสิเป็น
มักลิ้นจี่ก็มี
อืม อันนี้หาบริสุทธิ์หรือไม่นี่
น้ำใหม่นี่บ่ซื้อน้ำบ้านนี่ดิ
เออ
น้ำบ้านห้าโมมีก็เฮา
ทั้งบ้านเขาเขาเจ้าหาเลยทั้งบ้าน
อันเพราะว่าคำเขาไปหาอยู่หัวมันก็เป็นน้ำใหม่กระสะมันมันบ่ออกมันแห้งดิ
อืม
ค่ะเป็นหาหน่อยป่ากะ อันนี้มันผัดเฮาบ่ได้
หยอกทางอันดาเจ้าของที่เพิ่นว่า ขอเรามาแบ่งอาหารเครื่องกันเด้อฟังนี่เพิ่นว่าบอกเอ้ยเฮ็ดก่อนโลดว่ะ <laughs> ให้น้องนิงกับน้องนิ่มใหญ่เป็นสาวก่อนว่ะ เพิ่นก็เพิ่นก็เสียตั้งหน้าซื่อๆเพิ่นน่ะ
เพิ่นว่าอย่ามันทันเดือนหาเพิ่นปีใหม่
ขึ้นเฮือนนี่บ่
โน
อืม
ทันเดือนหา
เพิ่นเทพื้นก่อนเนาะ
โน
ช่างแต่ละแต่ละหม่องบ่คือกัน
มื้อนี้ก็บ่ได้มาสั่งว่านนี่ก็ว่านนี่มา
อ้าวเพิ่นคือหยังไผซะนะเจ้าของเพิ่นผู้เสือดำมันบ่
เจ้าของ เจ้าของผู้ขุดเสียมน่ะ
เออ
ผู้นั้นก็ลุงเล่าผู้ยืนอยู่กะ
อืม
ลุง คนสอง
เจ้าของดินเนี่ยผู้ขุดเสียมนั่นเนาะ
เออ
แล้วผู้เสือดำนั่นหยอกว่าแบ่งครึ่งแล้วเราอะ
ลุงล่ะนะ
สมมติว่าซื้อสาวกับคนละครึ่งเหรอ <laughs> เดี๋ยวเอารอดเหรอ
พอแล้วเนาะ
หยอกกัน
แซ่บแหละ ไปซื้อถั่วไปลูก
อืม อ่าโถู
แต่จะกินบ่กินอันนี้บ่
หืม
กินอันนี้บ่ เขาอยากอะไรให้เจ้าขึ้นเฮือนก่อนนะนึง อยากให้เจ้าขึ้นเทิงอีกหน่อยนึง
ใหญ่ขึ้นเฮือนเอาเฮ็ดอะไรขึ้นเฮือน
กินข้าวกินข้าวก่อนบ่ กินข้าวก่อนบ่
มีหยังเฮือนนะหวยยันแต่นต่อวันงูต่อได้เฮ็ดจังใดเนาะ ว่าขึ้นเฮือนก่อนเนาะไปใส่ขึ้นน้ำป้าได้จ้ะ
เออเจ๊มา
ยังขึ้นเฮือนก่อนวะ อืม ยังได้บัตรนี่แปลกแท้ช่องเพิ่นนี่ อ่ะซ้ายมาลูกว่าเป็นมือกล้องนี่
นั่งลูก
เฮ็ดเฮ็ดแบบว่าได้เฮ็ดไม่มันเกิดกันที่ช่วยกันบ่นี่โอ้ เออน้องจริงก่อน มาขึ้นมาทางเลยพี่ลูก ยังบาทนี่ ไป
ไปเข้ามาลูก อ่ะจับ
โอ้ยยังไงนี่น่ะโอ้ย
เอาไหม
เฮ็ดเด็กว่า
อาจับแม่กับข้าวเบ้า อ่ะเข้ามา
ยังบาทนี่พ่ออยู่เลยชวนเขามาในเพื่อนเฮ็ดน้ำร้อนรอบมันจะยากแท้วะ เอ้ย เออยังได้บาทนี่มาบอกกันได้จากหับนี่
อัน อันอะไรเด้
ไอ้ลูกเอ้ยเออไอ้
เออเอื้อยเอาเออเอาเอื้อยจับก่อนเอ
ยิง
นั่งลงลูก
อ อันน้องนิ้งกับน้องนิ่มเพิ่นก็บ่มีหยัง วางไหนนี่เนาะวันวันวันที่แปดเนาะวันที่แปดวันแม่เพิ่นก็ นับถือสบุญน่ะเป็นแม่เนาะ
โอ
มีหยังกับเจ้าแลน้เจ้าเต้นให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ
โดย
ทำบ่ได้ซุมเจ้าสองคนนี่ก็ สุขข่อยก็บ่มีมื้อนี้วันนี้สบุญ เรื่องผู้อื่นเพิ่นจะเป็นอะไรก็อย่าเฮาบ่ฮู้แต่ว่าสำหรับของเฮาเนาะ
โดย
บุญคุณก็คือบุญคุณ
โดย
เออนั่งเลยนั่งนั่งลง
เฮิงนานส่ำใดก็คือบุญคุณ
นั่งลง
ถ้าบ่ได้ย้อนเจ้าเฮาก็บ่ได้
ไปใช้น่ะนี่นี่นี่
บ่จักฝนบ่จักแดดเจ้าก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
เบิ่งดี
เจ้าเต้นเจ้าแหล่นำให้ครอบครัวสุขข่อยสุขข่อยก็บ่มีหยังมี
อืม
มีขันหากับน้ำหอมหลอดหนึง อยากขอสมบัติสมมาเจ้าแหล้ว
ไม่ต้องสาชีอ่ะ
เนาะ
ครั้งแรกก็สั่งเรื่องมากเลยโอ้ยโดยคือเพชรครั้งนี้เลยแม่
อ่าเออ ครั้งแรกเลยนะนี่ แม่น
อันนี้ คือแบบไหน
กะ จะว่าได้สมบัติ
เขาก็บ่เคยเขาก็เฮ็ดเรื่องมาหลายหลังแล้วก็บ่เคยไปเชี่ยวเพื่อน
แม่น เป็นครั้งแรกเนาะ
เนี่ย
เอาไก่จะแบบจะพาลูกเอาสมบัติสมมาเจ้านี่แหละแบบอันเจ้าก็มีพระคุณผู้หนึ่งคือกันตอบแทน
ตอบแทนไปสั้นเถาะเออ
แล้วก็แบบคือน้องนิ้งน้องนิ่มก็นับถือเจ้าแบบเป็นแม่คนหนึงแม่อยู่ว่าเจ้าก็ จักสิว่าได้หักก็บอกเป็น แบบแบบแม่แหละแบบนั้นแหละแบบว่า
เออแบบนั้นเลย
คือวันที่วันที่แปดผ่านมานี่เป็นวันแม่ยิ่งแม่นบ่
โดย
เออเลยนับถือเฮา
เออ ก็เลย
โดยและ
เออซ้ำเอื้อยซ้ำซ้ำแม่
ตอบแทนเนาะ มีอย่าง
โดย
โอ
ตอบแทนมาซั่นเถาะ
้
เลยกะแม่อยู่ขออายุแก่กว่าเจ้าแต่ว่าบุญคุณกับเจ้าซ้ำแม่ผู้หนึ่งอีก
แม่นนะ
และอายุมันบ่เกี่ยวมันเกี่ยวกับบุญคุณ แต่ห้ากับบ่มีหยังแล้วก็เว้ากันกับลูกอะอยากมาสุมาสุมาเจ้า
เออ
ว่าต้องมีกับบ่มีหยัง
บ่เป็นหยัง
บ่มีบ่
บ่บ่เป็นหยังหรอก
ไปอมไว้ บ่เราว่าจะหอมเลย้
โอ
เราจะว่าไปเจ็บเลย
ไหวแล้วแม่เจ้า
โอ้ยเนาะเฮ็ดคันตัวนี้ดีไปพี่น้องเลยเนาะ
อ๋อ โอ้ยแม่
โดยยังไงก็ขอบอกขอบใจด้วยกันเด้อเจ้ากันเนาะได้มานับถือเฮา
โดย
อะไรมาเฮากับฮู้หรอกเพิ่นชวนเขาเพื่อนเพิ่นไปเขาในเพื่อนก่อนเพิ่นนั้นกินข้าว กินอะไรเชื่องยังไหวอะเนาะเห็นรับรับล่อเพิ่นก็ตกใจ ครั้งแรกเพิ่นพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เฮาเฮ็ดเฮือนมาสร้างมาหลายหลังแล้วก็
เอาง่ายตั้งแต่เฮ็ดช่วยเหลือแล้วแหละนี่เนาะ
แม่ เป็นแบบว่าสมบัติสมมาเพิ่นว่าเนาะ
สำหรับผู้อื่นน่ะเป็นอะไรก็อย่าเฮาบ่ฮู้เรื่องของเขาแต่สำหรับเฮาบุญคุณ เท่าใดเฮาก็บ่เคยลืมต่อหน้าไปค่ะมีเวียกมีงานมีหยังก็เอิ้นใส่ได้เฮาบ่ปฏิเสธสิ่งที่เฮาซอยได้แต่ตัวใดเฮาซอยบ่ได้เฮาก็บอก ผู้ใหญ่คือกันผู้เพิ่นอยู่ลึกอยู่ใกล้เพิ่นสร้างเฮือนให้ครอบครัวแม่น้องนิ้งถ้ามีโอกาสก็อยากขอโอกาสตีนเพิ่นคือกันถ้ามีโอกาส
อ่าเนาะคันนี่เรียกว่าคันทั้งเฮาแล้วก็ทั้งผู้รักผู้ใหญ่ที่ได้ชดช่วยน้ำกันเลยเด้อแม่น้องหนิงเด้อ
แม่น แม่นถือว่า
โดยแล้วเฮาก็สิฮับเนาะทั้งเบิดน้ำกันเลย
ทั้งเบิดนั่นแหละ แต่เอาเป็นตัวแทนครับ
เฮาเป็นตัวแทนทั้งพ่อแล้วก็ทั้งอ้ายเด้อ
โดย
โดยแต่เฮาก็เป็นคน เรียกว่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะแต่เจ้าก็นับถือเฮา
โดย
ก็ขอมกขอบใจหลายๆเป็นครอบครัวของเจ้าเนาะ
โดย โดย
โดย
อ่อน
อ้าวสัตว์บาดนี้
แม่น
สีจะหมักหรือบ่
โอ้งามงามงามเนาะ
เห็นจะว่ากะโลจะหมักกะโลสีแบบนั้นบ่
โดยอ่ะ
โอ้โห
ขอบใจละลายเด้
ก็เลยเอาชิ้นเลย
อ
ก็เลยเอาชิ้นเลย
โดย ขอบใจละลายเนาะ
โดย
หายทั้งคันเลยว่ะนี่นะ
โดย
โดย อ๋อขาดอีกคืนเนาะ
เออ
โอ้
เออหอมเลย
อ่ะว่ามีสิจะบัดนี้ไว้
เอาไว้แล้วไว้กับชิ้นนั่นแหละเนาะ
กับอันผู้ใหญ่ที่เพิ่นซอยน้องนิ้งตัวค่าผ่าตัดเฮาก็สิบ่จื้อบ่ได้ชื่อเพิ่นก็จักมีชื่อได้
โดย ถ้าเฮาที่เฮาจื้อได้เนาะที่พาตัดมันใส่มือน้องนิงนี่ก็ มีแม่แก้ว
มี แก้วเนี่ย
แล้วก็พ่อสุขสวรรค์แล้วก็แม่เปียนพ่อใหญ่ใจดีแล้วก็มีพี่ใจดีคนหนึงอยู่ฝั่งไทย
แม่ แม่
เนาะ
ถูกแลน้องนิ้งก็อย่า
โดย
มาทางบ่เตียงบ่
ขอขอบมกขอบใจ
แม่แล้วก็พ่อใหญ่มาทางหมดเตียงอีก
โดย โดยขอขอบใจขอมกขอบใจแม่แก้วเนาะ
แม่แก้ว
แม่แก้ว
แม่
แม่
พอ
แก้วสุข
แก้ว
พอสุขสวรรค์
แม่แม่แก้วสุขเกต
แม่แก้วพสุขสวรรค์ แม่นบ่แม่แม่แก้วกับพ่อสุขสวรรค์แล้วก็แม่
แม่ แม่เปลี่ยน
แม่ แม่เปียน
แล้วก็พ่อใหญ่ใจดี
แล้วก็ พ่อใหญ่ใจด
แล้วก็พี่ใจดีคนหนึ่งอยู่ฝั่งไทย
ี พี่ใจดีโดยแล้วก็ทุกๆท่านนั่นแหละเพิ่นซอยเหลือครอบครัวน้องนิ้งผ่าตัดคำบ่ได้ผู้ใหญ่แต่ละท่านก็น้องนิ้งก็สิบ่ดีเสบื้อก็สิเจ็บคือเก่าแหละ คนพ่อกับแม่ก็บ่มีปัญญาแม่นอยู่ว่ามันก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าเฮาก็ครอบครัวหาเช้ากินค่ำ ขอขอบมกขอบใจแต่ละท่านเด้อเพิ่นซอยซอยเหลือน้องนิ้งที่ผ่าตัดผ่ายมขายาค่ะเป็นปั ว่าขอให้แต่ละทานขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนขอเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นเดินทางปลอดภัยสุขภาพเข้มแข็งเฮ็ดหยังก็ให้หั่งให้มีกว่าเก่าเงินคำจะซอยคนทุกข์คนยากให้ไหลกลับคืนไปหาเจ้าเด้อพระคุณอันนี้อันล่วงร้ายอันเรียรอแม่น้องนิ้งซีบอกสอนลูกสิบ่ให้ลืมบุญคุณ สาธุ
โดยอ่าเนาะผมมุกขอบใจหลายๆเด้อสิ่งงาม
แม่น
โอ้บ่ฮู้ได้ว่าสิได้ของขวัญนี่เฮากันเนาะ
เออ
พอมาดินมาว่าโทรมาว่าคิดฮอดกันเออเดี๋ยวเราได้ของขวัญมานี่กับผมมุกขอบใจหลายๆเนาะเฮาก็
มาแบบเซอร์ไพรส์กันโลดว่าติ
โดย
ดีใจเฮ้ยพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็น
โดย
ของขวัญจากแม่น้องนิงเนาะ
โดย
ถือว่าเพิ่นซื้อให้
โดย
โอ้สิกล้านุ่งอยู่บ่เนาะเมื่อนี่
อือ
เก็บไว้เลยได้นี่เจ้า
ไปซื้ออยู่ในห้างเพิ่นแล้วว่ะอันเราเป็นคนแบบใดเราหนุ่มแบบนั้นเราเป็นคนขาวว่ะ
คนน้อยคนน้อยที่นุ่งหวาง
เออ เออ คนคนหุ่นน้อยขี้วางบ่
เราเป็นคนขาวอ่ะเรามักนุ่งแบบใดจังแล้วเราเห็นเรานุ่งแต่สูงว่ะ
เออ
ลายสไตล์แหละเขานุ่งสีแบบค่ำๆแน่เนาะ
เออ เออ
โอ้ย อ่าเพราะว่าเฮากะนี่แหละดีมุกดีใจในครอบครัวทุกเจ้าเนาะ
โดย
เออ
กะจังใดกะเฮากะ มาเยี่ยมมายามคือเก่าแม่เองนะแม่นแต่สิ
บ่ลืมดอก
โดย
มาคุมือคือตอนสร้างเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่านกะบ่ได้มาแบบนั้น
โดย
เนาะเฮาก็สิได้ไปทางอื่นหม่องที่ว่าเพิ่นก็ยังต้องการขอความช่วยเหลือเนาะก็ไปได้หม่องใดบ่อนหรือว่ามาทางนี้หรือว่าเฮาว่างๆก็แม่นเข้ามาเยี่ยมมายาม
โดย โดย โดย
กินแกงหน่อหมอกหน่อไม้น้ำบาดนี่ <laughs> เนาะโดย
อัน โดยอันบ่มาดูก็ได้อันเจ้ามีเวียกจะก็ไปทางอื่นแต่ว่าเฮิงซำได้ก็บ่ให้ลืมกันเพราะว่ามีหยังก็เอิ้นโลด
มีหยังก็โทรหาโลดเนาะ
แม่น
บ่แม่นว่าเห็นในกลางทางแล้วก้มหน้าเอาเสื้อโพกหัว
มีเวียกมีงาน บ่แม่นสิว่าย่านแต่ว่าเฮามีเวียกเนาะ
วางไว้
สำหรับเฮา
แม่น
โทรหาก็ได้เออ
บ่เป็นแบบนั้นค่ะ
คันมาได้เฮาก็ว่ามา
โดย โดย
เพราะว่า
มาบ่ได้เฮาก็บอก
นี่คือเฮาก็ที่เฮ็ดมาเฮาก็บ่เคยให้เครียดคนใด
โดย โดย
นอกจากที่ว่าเฮ็ดผิดแต่เฮาจังว่าแน่เนาะแต่ว่า
โดย
มีแต่คนที่เฮาซอยแต่คิดอายเฮาเองแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเฮาก็บ่เอ่ยชื่อเพิ่นก็อย่าเพิ่นเนาะ
โดย โดย
เออ
โดยก็เฮาก็บ่ได้นั่นคือเห็นน้องนุ่งหรือว่าเห็นแล้วก็ฮักแพงคือเก่า
โดย
ไปซั่นบัดนี้ผมมุกขอบใจละลายแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เออไป
โดยไป
นอกผู้ฟังเลย
เดี๋ยวว่าเพิ่นมีอีหยังไว้พี่น้องเลยโอ้ยเนาะเห็นตื่นเต้นดีๆ
เออ
ไป ผมมุกขอบใจได้สิ่งงามเมื่อนุ่งแล้วบัดนี้
เปลี่ยน
เอาไว้โลเทียนโดย
โดย
ไปกินงามแล้วมาน้ำทรายมาดักมา น้ำทรายเป็นมือกล้องให้ นี่ไพ่เป็นคนคิดนี่
แม่แม่คิดแม่คิดเมื่อเช้านี่
เออ
แล้วเพิ่นก็ไปซื้อสิ่งซื้อสิ่งเมื่อเช้านี้
โอ้ซื้อมาเลยนี่สดๆเลยบ่นี่นะ
โดย
อืม
ได้ไปซื้อมันให้แม่ก็ได้ เพิ่นคิดเองว่าขอดี
โอ้ ใส่ผงให้อีกเนาะ
ลงทุนใส่มาให้เลย
อืม
ที่บลงไป
คน
เมื่อน่ะซื้อมังมีไว้ต้นหนาว
<laughs> อันนี้เอาไว้ได้เป็นยังอันนั้นอ่ะไม่ใช่ใบใช้อันนั้นได้บอกเลย อืมแบนในเวลาชิดน้ำหอมอบน้ำหอม เนาะ ป้าบัดนี้ได้ทั้งมะเขือได้ทั้งสินงาม อืม โอ้ อืมอ่าน้ำใส่ล่ะ โอ้มะเขือกะ งาปนเป็นเดือนยังบ่เบิด กินกับลาบหมูมื้อนั้นหวานหวานกินลาบลาบหมูค่ะ อืม ป้าป้าบาทนี้ เอามุกขอบใจละลายเนาะ
เย็นหมดแล้วบ่จ๊ะ
เย็นแล้วมันจังบ่ได้เป่าแล้วเองเนาะ <laughs> อ่าป้า เย็นคักได้มานี่บรรยากาศ เรือนซาน สียังแจ่มใสค่ะพี่น้องเอ้ย ตัวครบเนาะ อืม
เมื่อไปทางเลยเมื่อ
อืม ไม่ยังดู
บ่ว่าเอ้ยชายสิเมื่อได้ได้บ่เฮา เอ้า เจ้าสิอยู่นำเบ่นี่บ่ กับปลาใกล้แม่เมื่อก่อนเด้อ
ป้าอยู่มาเป็นหมอเลยอย่าให้ดู <laughs>
โอ
เฮ็ด้บัดนี้เออเอ้ยนี่เมื่อนำ เมื่อบ่นิ่ม
เออ
มีบุญบังไฟมาดินเด้อนิ่มเด้อ
เออบุญองค์ภายในบ้านบ่
จักสิมีด้วยบ่แหละ
มีปีนี้
อันแต่ว่าชงอยู่เพราะมัน
เดือนสี่
โดย
บาหลายปีแล้วเด้
เดือนห้า อ๋อ
อ่าเก่งน้ำไม้
บ่ทางนี้บ่สิกินนะ
ฮะ
บ่สิกินน้ำบ่ทางนี้
ฮะ
จะสิกินน้ำ
เอาให้สิกินแทนได้ดอก
เออ
<laughs> เมียกินผัวผัวอิ่มวะ
ปิดไว้กินแล้วก็ปิดไว้ดู
สร้างเมื่อค่ำเมื่อเหมือนเขาลืมถาม
ซุมเจ้าเมื่อหน่อยหนึ่งเพิ่นก็เมื่อ
โอ
เอาเอาปิดไว้ปิด้ไว้บัดนี้เอาเอาเอา
อัน เอออย่าใช้ บ่โทรศัพท์ก่อน
โดย
อืม
อ่ะไปเนาะ บาทนี้ แกงหน่อไม้น้ำแมงนิงก่อนสักหน่อย ยกมาเป็นหม้อเลย น้ำใจ มามามา
เด้อมาเด้
ไปนั่ง
อแกงมาใหม่เด้อ
นั่งไกลแค่น่ะ มามา ตัวลมอยู่คือมีแมงวันเนาะ
ไปแดก
อืม
มึงบอก
เป็นไง อ้าวหัว
เอาเป็นอย่างเพิ่นนั้น มันปะมาในมือใครจุดเขา
อ้าวสูงมาบังตัวได้น่ะ
อืมเอาขึ้นสูงเลยลูก
เอาได้จะไอ ของเงินเงินยางหมุนโดยทั้งพี่ยิ้มได้
แสบอยู่บ่ล่ะ ตื่มเกลืออีกยังเป็นอะไร <laughs> แกงหน่อไม้เด้อ
อยากครับ
ตาลุงแกงหน่อไม้
อยากครับ
อืมอ่ะน้ำพิงดิ น้ำพิงกี่ขาวน้ำพิง
นี่ห่วงได้ลิงกรีดนะ
อืม บ่ได้สนไผอะนะบ่ได้
เข้มบอก บอลชา
เจ็บบ่จ๊ะ เจ็บ
มีผักกาดเนาะ
เอาบัดบักเขือคือบ่มากินกับซะ
ผักบก
หน่อไม้
กระบอก กระบอกผักบก ผมเกลือ
เกลือน่ะนะมานะ
เอาเอาบอก
ไปเอากินข้าวแซ่บไป มานอนนี่มานอนนะ
เอาหน่วยอ่อนก็ได้ หน่วยหน่วยหน่อย เออไปหลัง
โอเค
เบิ่งแม่เอาจักหน่วยสองหน่วยก็ได้
โอ้ย อ่ะตอนเนาะขอชีพักเบรกกินข้าวก่อนเด้อกินแกงหน่อไม้ก่อนให้พี่น้องเลยมามานี่กะพ่อ เดี๋ยวแกงหน่อไม้เนาะทางใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี เนาะแล้วก็ฝากขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้
เอาไปล้างลูกอ่ะ
อ คลิปนี้ไปแล้วสบายดี
สบาย
เลย
โอ้ย